พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
ทีนี้เราลองมาดูปั้นสนุกนูนต่ำกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันนะครับ แผ่ดินน้ำมันให้เป็นฐานสำหรับสร้างผลงาน แล้วปั้นดินน้ำมันสีต่างๆให้เป็นรูปแบนๆ มาติดแปะไว้ นักเรียนอาจจะสร้างเป็นสวนดอกไม้ตามจินตนาการโดยใช้ดินสอร่างคร่าวๆบนพื้นงานไว้ก่อนนะครับ หรืออาจจะสร้างผลงานนูนต่ำเป็นภาพใต้ท้องทะเลโดยเริ่มจากการทำแผ่นฐานดินน้ำมันสีน้ำเงิน และใช้นิ้วตกแต่งพื้นผิวให้ดูคล้ายพื้นน้ำใต้ท้องทะเล แล้วปั้นตัวปลาแปะบนแผ่นฐาน โดยเลือกใช้สีน้ำมันที่มีสีสันตัดกับสีของท้องทะเล จากนั้นปั้นปะการังและสาหร่ายแปะตกแต่งเพิ่มเติม